ฮ่องเต้เสด็จแล้ว สักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มในส่วนของกิจกรรมนะครับ ตรุษจีนในวันนี้ครับ เรียนเชิญครับ นักเรียนระวังประทัดนะครับ 大家新年好 เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร และคณะครูบุคลากรทุกท่าน รวมถึงสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่า 新年好新年快乐
สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ก็เหมือนเป็นในปีใหม่ของ คนจีน นะครับ เหมือนคล้ายๆคนไทยเราก็คือ วันสงกรานต์นะครับ ถือว่าเป็น ปีใหม่ของไทยเรา
นักเรียนทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับ ในวันตรุษจีนในวันปีใหม่ของจีนนะครับขอบคุณครับ
ให้หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจับฉลากก่อนนะครับ นักเรียนที่ได้รับอั่งเปานะครับกองแรกได้แก่ เด็กชาย ธนากรโคตรปรีชาครับนะครับที่ได้นะครับได้แก่เด็กหญิง เยาวภามงคลชัยศาสตร์ครับ เยาวภาเลยไหมครับ
前一段时光缓缓流淌，流进了月色中微微荡漾。远远的我，谁采下那一朵昨日的忧伤？我想着鱼儿在你的荷塘，只为和你守候那皎白月光。又过了四季，荷花。萤火虫点亮夜的星光，谁为我添一件梦？又过了四季，荷花依然香，等你我在水中央。
那时年轻的你和你水中的模样，依然不变的仰望满天迷人的星光。谁能走进你的心房，采下一朵莲？是那夜的芬芳，还是你的发香？
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ 精彩表演年的爱情故事，请大家掌声。ขอเสียงปรบมือและรับชมได้เลยครับ
ในวันก่อนถึงวันตรุษจีน ชาวบ้านมักจะช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนของตนเอง บ้านของคุณตาก็เช่นกัน ตอนนี้เสี่ยวเอ้อกับเสี่ยวอ้ายก็กำลังช่วยกันทำความสะอาดอยู่
คุณตาคะ ทำไมก่อนถึงวันตรุษจีนต้องทำ
เป็นความเชื่อของคนในโบราณน่ะ เขาเชื่อกันว่าการทำความสะอาดบ้านก็เหมือนการปัดเป่าความโชคร้ายออกไป เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามา
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วนี่คุณตากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ตากำลังอ่านหนังสืออยู่นะจ๊ะ
คุณตาขาเฉียวอ้ายสงสัยจังเลยว่าทำไมในวันตรุษจีนจะต้องติดผ้าสีแดง สวมเสื้อสีแดง แล้วจุดประทัดด้วยล่ะคะ
มันมีตำนานเล่าต่อมาน่ะ
ตำนานอะไรเหรอคะ
อยากฟังเหรอ งั้นเดี๋ยวตาจะเล่าให้ฟังเอง
เดินและเดินและเดิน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 ย่องซ้ายขวา twerk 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 แล้วก็ขึ้นฝั่ง shake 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 หยุด pose สวยไหมไหว
ในอดีตมีปีศาจอยู่ตนหนึ่งนามว่าเหนียน มันอาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขา ในเทศกาลตรุษจีนของทุกปี เหนียนมักจะแปลงกายเป็นสาวงามเพื่อลงมาจากภูเขาและจับชายหนุ่มไปเป็นอาหาร
เฮ้ ชนแก้วเว้ย
ไอ้บ้านี่กะจะดื่มจนกลับบ้านไม่ถูกเลยหรือไง
นานๆทีจะได้หยุดยาวในช่วงตรุษจีนทั้งที ทำงานมาตั้งหลายปี ขอหน่อยเถอะ
โอเค โอเค แต่อั๊วไม่แบกลื้อกลับบ้านนะเว้ย
แค่นี้จิบจิบกลับบ้านถูกแน่นอน น้องเอาเหล้ามาเพิ่มหน่อย
หญิงสาวเดินถือเหล้าเข้ามา
อุ๊ย เหล้าหกอ่ะ
อาหมวยเพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกเหรอจ๊ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่จ้า เอว 26 อก 35 สูง 100 กว่าๆ อะ ชอบมา ชอบมา
ว้าว บ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ ให้เฮียไปส่งบ้านไหมจ๊ะ ใช่ใช่ดึกๆแบบนี้มันอันตรายนะจ๊ะ
ก้มต่ำอ่ะก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ
พี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
หลังจากที่ชายหนุ่มพาหญิงสาวออกมาจากร้านเหล้า
บ้านของน้องสาวอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เออบ้านของข้าอยู่ท้ายหมู่บ้านอ่ะ อันที่จริงท่านไม่ต้องไปส่งข้าก็ได้นะ
ได้ไงล่ะ สวยขนาดนี้ข้าบอกไปแล้วว่าข้าจะไปส่ง
ขอบใจท่านมาก
ไม่เป็นไรไปกันเถอะ
อ๋อ
เป็นอะไรหรือเปล่า ไปนั่งตรงนั้นก่อนเถอะเดี๋ยวข้าดูให้
อ๋อ
เพราะความมืดทำให้หญิงสาวสะดุดก้อนหินจนข้อเท้าพลิกอาหลงจึงพาเธอไปนั่งที่ม้านั่งใต้ต้นไม้หญิงสาวตกหลุมรักในความดูแลเอาใจใส่ของชายหนุ่มจนทำให้เธอไม่กล้าจะฆ่าเขา
อ๋อ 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 โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ย เบาๆสิโอ๊ย โอ๊ย
เจ้าดีขึ้นหรือยัง
ขณะที่อาหลงเงยหน้าขึ้นมาเพื่อถามหญิงสาวทำให้เขาสบตากับหญิงสาวที่กำลังจ้องมองเขาอยู่และกำลังจะจูบกัน
มีกินปากหรือส้วมเนี่ย
อุ๊ยเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นไปพักที่บ้านข้าก่อนก็ได้
เออข้าชื่ออาหลงนะ
ส่วนข้าชื่ออาเหมยจ้า
ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันจ้ะ อาหลง เจ้านอนตรงนี้นะ
ข้าไม่อยากนอนคนเดียว มานอนเป็นเพื่อนข้าหน่อยได้ไหม
จะบ้าหรือไง เป็นสาวเป็นนางจะมานอนกับผู้ชายได้ยังไง ข้าขอตัวไปก่อนนะ
อาเหมยหันหลังเดินออกไป แต่ก็ถูกอาหลงดึงแขนไว้จนอาเหมยล้มทับอาหลง
ทำอะไรของเจ้าเนี่ย ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมเจ้าถึงสวยได้ขนาดนี้ ข้าชอบเจ้ายิ่งนัก มาเป็นเมียข้าเถอะ
บ้า จะทำอะไรเนี่ย คนเยอะแยะ
ไม่เป็นไรหรอกมา
เช้าวันต่อมาชายหนุ่มตื่นมาในบ้านของหญิงสาว
นี่ตื่นแล้วเหรอ นี่กับข้าวทานสิจะได้มีแรง
ไม่ป้อนข้าหน่อยเหรอ
มีมือมีตีนก็กินเองสิ
โอ้ย เวียนหัวจังเลย มือไม้ก็ไม่มีแรง คนแถวนี้ก็ใจร้ายอีก เฮ้อ
นี่เจ้า
ไหนๆเราก็ได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้ว งั้นข้าขอย้ายมาอยู่บ้านเจ้าเลยได้ไหม
บ้า พูดทำไมแบบนั้นล่ะอายคนดูเขาอ่ะ
นี่ข้าจริงจังกับเจ้าจริงๆนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่เจ้าต้องห้ามใส่เสื้อสีแดง ข้าวของในบ้านทุกอย่างจะต้องไม่มีสีแดง และห้ามจุดประทัดไม่ว่าจะเทศกาลใดๆด้วย
ได้สิจ๊ะสุดที่รักของอ้าย
หลังจากที่ทั้งสองได้เข้ามาอยู่ด้วยกัน
อะไรของเจ้าเนี่ย
นั้นอาเหมยหรือเปล่าวะ ทำไมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยหอมหอมจัง
ทั้งสองเดินผ่านไปเห็นอาเหมยยืนรับล่อๆแถวใต้ต้นไม้ สักพักก็มีชายหนุ่มเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่เหม่อลอยเหมือนโดนมนต์สะกด
น้อย นี่อย่าบอกนะว่ามาแอบเล่นชู้กันนะคอยดูนะโอ้จะฟ้องอาหลงเฮ้ยนั่นอาเหมยอาเหมยจะทำอะไรอะ ปีศาจเหนียน
ไอ้ส่งเสียงดังทำไมล่ะ
อาหงหันไปเจอกับอาเหมยที่กำลังกินชายหนุ่มอยู่
ทำไงดีล่ะ
รีบไปบอกคนในหมู่บ้านกันเถอะเร็วๆรีบรีบวิ่งรีบวิ่งเร็ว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 
อาหงและอาหวังที่มาถึงหมู่บ้านก็
อาเหมยเป็นปีศาจเหนียน
เฮ้ย เอะอะโวยวายอะไรกันน่ะอาหงอาหวัง
ก็ อาเหมย อาเหมย อาเหมยเป็นปีศาจเหนียน
ฮะหรือว่าไงนะ
ฟังดีๆนะอาเหมยเป็นปีศาจเหนียนจริงนะ
ใช่ใช่พวกหวานเห็นมากับตา
ทำไงกันดีป้าทำไงดี ขืนปล่อยไว้ ผู้ชายคงหมดหมู่บ้านพอดีอัวยังไม่ได้แต่งงานเลยนะ
จริง ไปที่บ้านนางที
งั้นไปกันเถอะ พวกเจ้ามาทำอะไรกัน
เรียกอาเหมยออกมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เจ้าไม่รู้หรือไงอาเหมยเมียเจ้าเป็นปีศาจเนี่ยนะ
นี่เจ้าเอาอะไรมาพูด เมียข้าไม่ได้เป็นปีศาจ
นี่พวกเจ้ามีอะไรกันหรอ นี่อาเหมยเจ้าเป็นปีศาจเนี่ยใช่ไหม เจ้าพูดเรื่องอะไรข้าไม่รู้เรื่อง
อย่ามาทำเป็นไขสือข้ากับอาหงเห็นมากับตา
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้นอย่างรุนแรงจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งจุดประทัดและใส่เสื้อสีแดงทำให้อาเหมยตกใจจนหน้าซีดและกระวนกระวาย เพราะกลัวประทัดและเสื้อสีแดงอาเหมยก็เลยหนีไปบนภูเขา
อาเหมย
นี่ไอเด็กบ้านี่ปีศาจเนี่ยมันหนีไปแล้วเนี่ย ข้าไม่เกี่ยวนะ
ตามปีศาจเหนียนไป
Scooby Doo bop bop, yeah boom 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 boom, yeah boom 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 boom.
มาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ปีศาจเหนียน
ไปมัวมุดหัวอยู่ที่ไหน
วันนี้พวกจะจับแกให้ได้
ทำไงดีมันไม่ยอมออกมาเลย
จะเอากันยังไงกันดีล่ะผู้ใหญ่
ข้ามีวิธีแล้ว จับตัวอาหลงมา
เฮ้ยผู้ใหญ่จะทำอะไรนั่นพวกกูพวกกูพวกกูเร็วอย่าทำ
ก็จับมันมาเป็นตัวประกันไง ปีศาจเหนียน ถ้าแกไม่ยอมออกมาว่าจะฆ่าสามีแกเดี๋ยวนี้แหละ
แล้วปีศาจเหนียนก็ออกมา
ออกมาสักทีนะปีศาจเหนียน เป็นปีศาจทำไมไม่อยู่ส่วนปีศาจ วันนี้แหละอัวจะล้างแค้นให้ไอ้ตีลูกอัวเอง
พวกแกต้องการอะไร
เจ้าสร้างความเดือดร้อนให้หมู่บ้านมากแค่ไหน ไม่สำนึกหรือไง
ก็ไอ้ผู้ชายหน้าโง่พวกนั้นมันยอมตายเองนี่เห็นผู้หญิงสูง ก็หลงเสน่ห์เลยอ่ะ
ไม่เชื่อว่าแกใช้มนต์สะกดพวกนั้นหรอกเหรอ
แต่พวกมันก็ตายไปแล้วนี่ จะไม่เรียกร้องอะไรอีก
ก็จะมาเรียกร้องความสงบสุขให้หมู่บ้านไงล่ะ
แล้วชาวบ้านก็ต่างพากันเข้าไปจับปีศาจเหนียน แต่ก็ถูกทำร้ายออกมา ผู้ใหญ่บ้านจึงจับอาหลงมาเป็นตัวประกัน
อย่าทำอะไรอาหลง
ถ้าไม่อยากให้อาหลงตาย ก็ไม่ยอมให้ข้าจับซะดีๆ
ได้ จะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ขณะที่ปีศาจเหนียนกำลังจะทำร้ายชาวบ้าน
โอ้
อาหลงก็พูดขึ้นมาทำให้ปีศาจเหนียนชะงัก
จับมัน
ขณะที่ปีศาจเหนียนชะงักไป
อย่า
ชาวบ้านก็อาศัยจังหวะนั้นจับตัวปีศาจเหนียน
ปล่อยข้า เฮ้ย ปล่อย
โดยใช้ผ้ายันสีแดงพันตัวปีศาจเหนียนไว้
ปล่อยเฮ้ย เฮ้ย
ปีศาจเหนียนกรีดร้องอย่างทรมาน และฤทธิ์ของมันก็ค่อยสิ้นลง
พามันไปที่ลานหมู่บ้าน แล้วเผามันทั้งเป็นซะ
เดี๋ยวก่อน ข้าขอคุยกับอาเหมยเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
จู่ๆอาหลงก็พูดขึ้น เขาเดินไปหาปีศาจเหนียนที่นั่งร้องไห้อย่างทรมาน ก่อนจะถอดผ้ายันสีแดงที่สวมอยู่ทิ้งไป จนชาวบ้านต่างร้องด้วยความตกใจ
อาหลง
อาหลง
ข้าขอโทษ เจ้าเจ็บมากไหม
ข้าขอโทษที่โกหกเจ้า
ไม่หรอก ข้ารู้มาตั้งนานแล้ว ทุกเรื่องเลย
ข้าขอโทษ
อย่าร้องไห้เลย ข้าไม่ชอบเห็นน้ำตาของเจ้า สัญญากับข้าได้ไหม ว่าเจ้าจะไม่ฆ่าใครอีก
ได้ ข้าสัญญา
อาหลงสวมกอดปีศาจเหนียน
อาเหมย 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 อาเหมย
อั๊วเห็นแก่ความรักที่เจ้าทั้งสองมีให้กัน อั๊วจะยอมปล่อยเจ้าไปก็ได้
เฮ้ย ผู้ใหญ่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะ
เออน่า เชื่ออั๊ว เอาล่ะ เจ้าไปได้แล้ว
งั้นข้าลาแล้วนะ
แท้จริงแล้วคำที่บอกว่าจะปล่อยปีศาจเหงียนไปนั้นเป็นเพียงกลลวงของผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น
อาเหมย เจ้าอย่าเป็นอะไรนะ อยู่กับข้าก่อน
อาหลง ข้าขอโทษ
เจ้าไม่ต้องพูดแล้ว จะหมดซีนแล้ว รีบๆ ตายเถอะ
ในที่สุดปีศาจเหงียนก็สิ้นใจ อาหลงหยิบปิ่นของปีศาจเหงียนไว้เป็น
มีตำนานเล่าว่า อาหลงได้รับอุปการะเด็กผู้ชายคนหนึ่งน่ะ ก่อนตาย อาหลงได้มอบปิ่นให้กับลูกชายของเขา แล้วปิ่นนั้นก็ได้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนี้ไงล่ะ
ว้าว เอ๊ะ แล้วปิ่นที่ว่าใช่ปิ่นที่คาดอยู่ตัวหนังสือของคุณตาใช่หรือเปล่าคะ
<laughs> ความลับจ้ะ เอาละเด็กๆ ได้เวลาฉลองแล้ว
หลังจากนั้นครอบครัวคุณตาก็ฉลองวันตรุษจีนกันอย่างมีความสุข
ให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง